สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ อุ่นๆใจมาคุยกันนะคะ มาจากร้านบ้านยายที่ด่านขุนทดโคราช เห็นว่าเขากำลังจะแจกขนมจีนน้ำยาฟรีตั้ง สองร้อย ชุดเลยนะคะ ในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าเลย
ครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ฟังแล้วก็รู้สึกอบอุ่น แล้วก็ทราบมาว่าเอ่อเป็นความตั้งใจของลูกๆหลานๆคุณยายทองย้อยเจ้าของสูตรนะครับ ที่อยากให้คนได้ลองชิมฝีมือ แล้วก็คือทำด้วยใจจริงๆ ในวันสำคัญแบบนี้
ใช่เลยค่ะ แค่ฟังก็รู้สึกดีแล้วนะคะ คือความตั้งใจทำสุดฝีมือเลย แต่ทีนี้พอมองในมุมของเราแบบว่า การกระทำแบบนี้ในสังคมไทยเราอะค่ะ มันมักจะเชื่อมโยงกับเรื่องบุญกุศล ความเชื่ออะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้ถ้ามองในมุมวัฒนธรรมความเชื่อไทยเราเนี่ย การให้ทานอาหารอย่างการแจกขนมจีนครั้งนี้เอ่อมันถือเป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่งที่เรียกว่าทานามัย
ทานามัย
ครับ ทานามัยก็คือการให้ทาน การสละความตระหนี่ออกไปอะนะครับ ความเชื่อก็คือว่าจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความเจริญในชีวิต
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่ให้ของไป แต่เป็นการฝึกใจเราเรื่องการสละออกไปด้วย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วแล้วนอกจากการให้ทานหรือทานามัยแล้วเนี่ย การที่เขาเลือกทำในวันแม่แห่งชาติแบบนี้ มันมีความหมายพิเศษอื่น ๆ อีกไหมคะ เช่น เรื่องของความตั้งใจหรือเจตนาอะไรแบบนี้ค่ะ
มีแน่นอนครับ เจตนานี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยในทางพุทธศาสนา การทำบุญครั้งนี้ถ้าทำด้วยเมตตากรุณา คือมีความปรารถนาดี อยากให้คนอื่นมีความสุขจริง ๆ โดยเฉพาะทำในวันแม่ซึ่งเป็นวันที่เราระลึกถึงพระคุณแม่อยู่แล้วเนี่ย มันก็ยิ่งเป็นการแสดงออกถึงความรัก ความผูกพัน ความกตัญญูด้วยนะครับ
อือหือ
และถ้าหากมีการตั้งใจอุทิศส่วนกุศลเพิ่มเติมไปอีก เช่น อุทิศให้คุณแม่ที่อาจจะล่วงลับไปแล้ว หรือบรรพบุรุษ หรือแม้แต่เจ้ากรรมนายเวรตามความเชื่อ ก็เชื่อว่าจะส่งผลบุญไปยังท่านเหล่านั้นได้ แล้วก็จะช่วยให้ชีวิตเราเอ่อราบรื่นขึ้นด้วยครับ
โหพอเชื่อมโยงกับวันแม่แล้วความหมายมันลึกซึ้งขึ้นไปอีกเยอะเลยนะคะ แสดงว่าการกระทำครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ยมันโอ้โหได้ทั้งเรื่องการให้ทาน แสดงความกตัญญูแล้วก็ยังอาจจะส่งผลดีต่อชุมชนด้วย
ใช่เลยครับ มองในแง่สังคม ชุมชน ก็ถือเป็นการสร้างความสามัคคีได้เหมือนกัน การที่ร้านค้าในท้องถิ่น อย่างร้านบ้านยาย ลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆ ให้กับคนในชุมชนเนี่ย มันก็ช่วยกระชับความสัมพันธ์ทำให้คนรู้สึกดีต่อกัน
ค่ะ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถ้าทำด้วยจิตที่ตั้งมั่นดี คือเจตนาที่บริสุทธิ์จริง ๆ ไม่ได้หวังชื่อเสียง ไม่ได้หวังว่าเออจะต้องได้ลูกค้าเพิ่มหรือผลประโยชน์อะไรตอบแทนกลับมามาก ๆ หรือที่เราอาจจะเรียกว่าทำโดยไม่ยึดติดในผลที่จะได้นะครับ ก็เชื่อว่าจะยิ่งทำให้ได้อานิสงส์หรือผลบุญมากขึ้นไปอีก เพราะมันมาจากการเสียสละที่แท้จริงจากใจ
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ คือการกระทำง่ายๆอย่างการแจกขนมจีนเนี่ย พอมองผ่านมุมวัฒนธรรมความเชื่อ มันมีความหมายซ้อนอยู่หลายชั้นมากๆเลยนะคะ แต่ก็แอบคิดนิดนึงค่ะว่าในมุมของคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับหลักธรรมหรือเรื่องบุญกุศลลึกซึ้งขนาดนี้ เขาจะสัมผัสถึงมิติตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ หรือบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นการตลาดหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ คือแน่นอนว่าในยุคสมัยนี้ การกระทำอะไรต่างๆ โดยเฉพาะจากธุรกิจเนี่ยมันถูกมองได้หลายมุมอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าสิ่งที่คนทั่วไปสัมผัสได้แน่ๆ ไม่ว่าจะคุ้นเคยกับหลักธรรมหรือไม่ก็ตาม คือความตั้งใจดีกับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ
อืม
ใช่ครับ
มันเหมือนเวลาเราเห็นภาพคนช่วยคนแก่ข้ามถนน หรือเห็นใครแบ่งปันอะไรเล็กๆน้อยๆให้กันนะครับ ถึงมันจะดูเล็กน้อยแต่พลังบวกหรือความรู้สึกดีๆเนี่ยมันส่งออกมาได้จริงๆ การกระทำของร้านบ้านยายครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นร้านค้าเป็นธุรกิจ แต่การเลือกทำในวันสำคัญอย่างวันแม่ แล้วก็ประกาศชัดเจนว่าทำด้วยใจอยากให้มาชิมฝีมือคุณยาย มันก็สื่อสารเจตนาที่เอ่อดูจะนอกเหนือไปจากการค้าขายปกติอยู่แล้วค่ะค่ะ
ซึ่งจุดนี้แหละครับที่ผมว่ามันต่างจากการตลาดทั่วไป แล้วมันไปสัมผัสใจผู้คนในมิติของความกตัญญู การระลึกถึงแม่ การแบ่งปัน ซึ่งเป็นคุณค่าที่สังคมไทยเราให้ความสำคัญมากๆอยู่แล้ว
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วกิจกรรมของร้านบ้านยายที่ด่านขุนทดครั้งนี้ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ของการที่ความรักในครอบครัว การแสดงความกตัญญู ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในชุมชน แล้วก็ความเชื่อทางวัฒนธรรมเรื่องบุญกุศลเนี่ย มันสามารถผสมผสานเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวจริง ๆ แม้ในโลกยุคปัจจุบัน
ใช่เลยครับ มันเป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจมาก แล้วมันก็อาจจะทิ้งคำถามให้เราได้กลับไปคิดต่อด้วยเหมือนกันนะครับว่า ในยุคที่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเป็นเรื่องธุรกิจ เรื่องผลประโยชน์ไปหมดเนี่ย การกระทำเล็กๆ ที่เกิดจากความตั้งใจดี ความเอื้อเฟื้อ และความเชื่อในคุณค่าดีงามแบบนี้ มันยังมีพลังมากพอที่จะช่วยหล่อเลี้ยง สืบสานคุณค่าอย่างเรื่องความกตัญญู การทำบุญให้ทาน ให้ยังคงหยั่งรากและมีความหมายที่แท้จริงในสังคมเราต่อไปได้ยังไงในปัจจุบันนี้ครับ